สวัสดีครับ วันนี้พบเกมบริผมครับ Mister K วันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่ครับก็ได้มาอีกแล้วเนาะ ซึ่งกาชาใหม่ครับในวันนี้ก็คือกาชาของซีรีส์พันปีอีกแล้ว ซึ่งช่วงนี้ครับทางเคแลบนั้นได้ออกกาชาของพันปี กาชานิยาย กาชาของพวกตัวละครพิเศษเนี่ยออกมาบ่อยเหลือเกินเนาะ ซึ่งกาชานี่ครับคือกาชาของวันพรุ่งนี้ ชื่อกาชานะ และกาชานี่ครับก็จะมาวันพรุ่งนี้เหมือนกัน จะมาในวันที่ห้าครับถึงวันที่สิบสามเนาะ ซึ่งกาชานี้ก็จะมีตัวละครของพันปีทั้งหมดก็คือเก้าตัวด้วยกันนะครับ แต่ก็จะมีโอกาสที่จะออกตัวละครนอก rate นะครับ ใน rate เก้าตัว rate ออกก็คือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และก็นอก rate ก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืมมันก็ต้องวัดดวงเนาะก็ต้องวัดดวงแกว่าถ้าคุณเปิดได้รุ้งมา ถ้ามันรุ้งมาปุ๊บก็จะต้องวัดดวงกันด้วยว่ารุ้งนั้นน่ะมันจะเป็นพันปี หรือจะเป็นแค่ตัวละครนอก rate ธรรมดาปกติทั่วไปเนาะ ซึ่งก็อืมมันก็ ก็วัดดวงกันเนาะ <laughs> อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่คือมันก็น่าเปิดแหละเพราะกาชานี้ก็คือกาชาพันปี ซึ่งมีทั้งเก้าตัวนะครับ โอเคครับเราไปรีวิวแต่ละตัวละครกันเลยครับ ตัวแรกครับอิจิโกะบางไคขั้นสุดท้ายครับก็เป็นตัวละครที่เป็นสายตี skill แบบตีระยะใกล้ มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ถือว่ากลางๆเนาะก็สมัยนี้ก็ต้องแปดร้อยกว่าๆเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดนั้นก็ถือว่ากลางๆนะครับ skill ผู้สังหารก็คือโจมตียมทูตแรงขึ้น skill link ก็คือ ลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ อาร์ บี หลักๆก็จะมีการ กันช็อตและก็การอ่อนแรงครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการเพิ่มฮิตของ skill อ๋อแล้วก็เพิ่มเวลาของการ buff เพิ่มขึ้นไปด้วย ซึ่งข้อดีก็คือมันมีการกันช็อตและก็การอ่อนแรงแหละกันสองอย่างเลยตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างจะดีมากๆส่วน skill เหรอ skill หนึ่งด้านหน้าจะเป็นการพุ่งออกไป skill สองจะเป็นการทำ damage รอบตัวและก็จะเป็นการ buff โจมตี ส่วนสามทั้งหน้าจอซึ่งถ้าเรามาวัดกับตัวละครสมัยนี้นั้นผมคิดว่าอิจิโกะตัวละครตัวนี้นั้นก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะ แต่ skill สามค่อนข้างจะกว้างจริงๆนะครับสามค่อนข้างจะกว้างมากๆส่วนหนึ่งเหรอ ก็กว้างอยู่แหละแต่มันก็ดูธรรมดาเนาะเมื่อเทียบกับตัวละครในปัจจุบันนี้ ก็ผมก็ขอให้สักประมาณอืมแปดคะแนนครับแปดคะแนนครับอิจิโกะครับ แล้วก็โยรุอิจินะครับร่างของบังไคพันปี โยรุนั้นเป็นสายตี skill แบบตีระยะใกล้มีพลังโจมตีของ skill อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็พอๆกับอิจิโกะเนาะก็กลางๆครับ skill ผู้สังหารก็คือโจมตี Hollow แรงขึ้น skill link ก็คือเพิ่ม damage ของ skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill อาร์ บี หลักๆก็จะมีการเพิ่มฮิตแล้วก็จะเพิ่มระยะของการตีด้วย แล้วก็ทำให้ติดไฟฟ้านานขึ้น ห้า วิ ซึ่งโยรุนั้นผมมองว่ามันดูมีอะไรมากกว่าอิจิโกะนะครับ คืออิจิโกะนั้นมันจะมีแค่การ buff และการตี แต่โยรุนั้นจะมีการติดไฟฟ้าช็อตได้ด้วย แล้วพอกด skill ไม่ตายปุ๊บจะเปลี่ยนร่างเป็นขั้นสอง ซึ่งพอเปลี่ยนร่างเป็นขั้นสองปุ๊บมันจะมีสายฟ้าฟาดลงมา ซึ่งสายฟ้านั้นคงอยู่ประมาณห้าวิเนาะหลังจากแปลงร่างหรือหลังจากกด skill ไม่ตาย ซึ่งค่อนข้างจะแจ่มอยู่นะ และพอแปลงร่างปุ๊บโยรุนั้นก็จะเคลื่อนที่ค่อนข้างจะไวมากๆ และก็ skill ก็จะไวขึ้นมานิดนึงเนาะ skill หนึ่งก็ด้านหน้า สองก็ด้านหน้า สามก็ทางหน้าจอนะครับ คือ skill นั้นค่อนข้างจะวงกว้างและก็ไวมากๆ และก็ติดไฟฟ้าค่อนข้างจะง่ายเนาะ ก็เป็นตัวละครที่อาจจะเก่าสักหน่อยนึง แต่ผมคิดว่ามันก็มีลูกเล่น แล้วก็เก่งมากๆอยู่นะครับ ขอให้ไปสักเก้าคะแนนครับ เก้าคะแนนครับ โยรุอิจิครับ และก็คิสเกะครับ คิสเกะบังไค คิสเกะนั้นเออเป็นสายตี skill แบบตีใกล้ มีพลังโจมตีของ skill อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ก็กลางๆเนาะ skill ผู้สังหารก็คือโจมตี Hollow แรงขึ้น skill link ก็คือลด cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill อาร์ บี หลักๆก็จะมีการกันพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มระยะของการตี และก็จะเพิ่มฮิตของการตี skill ด้วยเนาะ ส่วน skill เหรอ skill หนึ่งด้านหน้า สองรอบตัว สามทางหน้าจอ และก็ skill ไม่ตาย อ่าคิสเกะนั้น skill ไม่ตายถือว่าเป็นไม้เด็ดนะครับ ก็เป็น skill ไม่ตายที่สามารถ buff คืนชีพได้ สามารถทำให้ตัวเองและเพื่อนในทีมคืนชีพได้หนึ่งรอบแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็มี skill ไม่ตายที่ค่อนข้างจะดี แต่ตัวของคิสเกะเองนั้นผมคิดว่ามันเล่นยากสักหน่อยหนึ่ง คือ skill หนึ่งนั้นจะเป็นการโจมตีด้านหน้า แต่ก็จะมีช่องว่างค่อนข้างจะเยอะ ส่วนสองรอบตัวก็เป็นการรอบตัวที่วงไม่กว้างมาก ค่อนข้างจะแคบมากๆ ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เล่นยากสักนิดนึงเนาะ ก็ขอให้ไปสัก อ่า เจ็ดจุดห้า คะแนนครับ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับ คิสเกะครับ แล้วก็มายูริครับ มายูรินั้นเป็นสายตี skill แบบตีใกล้ มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ก็ถือว่าดีนะ skill ผู้สังหารก็คือโจมตียมทูตแรงขึ้น skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ อาร์ บี ก็จะมีการ กันสถานะทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่อนข้างจะแจ่มมากๆครับ กันไฟกันพิษกันอ่อนแรงกันน้ำแข็งได้หมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีมากๆเอาไว้เดินลุยพวกด่านที่มีบ่อไฟบ่อพิษอะไรเงี้ยเดินลุยได้ค่อนข้างจะสบายมากๆครับเพราะมายูรินั้นจะไม่ติดทุกอย่างเลยแจ่มมากๆแล้วก็จะมีการเพิ่มฮิตแล้วก็จะมีการทำให้ติดไฟฟ้านานขึ้นห้าวิ skill ไม้ตายนั้นจะมีการลดค่าพลังป้องกันของศัตรูได้ด้วยและก็ติดไฟช็อตเนาะไม้ตายถือว่าแจ่มอยู่นะครับ ส่วนการโจมตีล่ะหนึ่งด้านหน้าจะเป็นการพุ่งออกไปสองจะเป็นการปล่อยพลังออกไปด้านหน้าสามทั้งหน้าจอ มายูริผมคิดว่าเอาไปเดินลุยพวกด่านที่มีบ่อพวกไฟพิษเนี่ยแจ่มมากๆหรือกด auto ก็ได้กด auto ด่านที่มีบ่อไฟบ่อพิษเนี่ยเยอะๆเนี่ย กด auto สบายมากๆนะครับ ก็ผมขอให้ไปสัก แปดจุดห้า คะแนนนะครับ แปดจุดห้า คะแนนครับมายูริครับ แล้วก็เนมครับหรือเนมุนะครับเนมหรือเนมุนั้นเป็นสายตี skill แบบตีระยะใกล้มีพลังโจมตีของ skill อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง skill ผู้สังหารก็คือโจมตี Hollow แรงขึ้น skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill อาร์ บี ก็จะมีการกันน้ำแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มระยะของ skill เพิ่มระยะของการตีธรรมดาด้วยและก็เพิ่มฮิตของ skill เนาะ skill ของเนมนั้นค่อนข้างจะไวและวงกว้างมากๆ หนึ่ง พุ่งออกไปด้านหน้า สอง ปล่อยพลังออกไปด้านหน้า แล้วก็สามทางหน้าจอซึ่งมันกว้างจริงๆนะและก็ไกลด้วย แล้วก็ skill ไม้ตายนั้นจะมีผลของการติดตายเกิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนอ่าเหมือนของคิสเกะแต่คิสเกะนั้นตัวของมันนั้นเล่นยากแต่ของเนมนั้นตัวของมันเล่นง่ายและเก่งมากๆผมขอให้เนมไปเลยเก้าคะแนนครับเก้าคะแนนครับเนมครับ และก็โทชิโร่คุงครับร่างของซอมบี้เนาะเป็นสายตี skill แบบตีใกล้มีพลังโจมตีของ skill อยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบแปด skill ผู้สังหารก็คือโจมตีอลันคาแรงขึ้น skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill อาร์ บี หลักๆก็จะมีการเพิ่มระยะของการตีธรรมดาเพิ่มฮิตของ skill และก็ทำให้ติดน้ำแข็งและอ่อนแรงนานขึ้นห้าวิและก็มี super armor ครับหรือไม่ติดชะงักนะครับ เป็นสายตี skill ที่มี skill ไม่ติดชะงักด้วย ก็แปลกและก็ดีนะครับ ส่วน skill เหรอ skill หนึ่ง สามไม่ตายและการตีธรรมดานั้นมีผลของน้ำแข็ง skill สองมีผลของอาอ่อนแรงนะครับ ซึ่ง skill ค่อนข้างจะกว้างมากๆและก็สวยงามมากๆด้วยและก็ติดพวกน้ำแข็งอ่อนแรงค่อนข้างจะง่ายนะครับ โทชิโร่นั้นค่อนข้างจะเก่งนะแล้วก็มี skill ไม่ติดชะงักได้ด้วย ซึ่ง skill ไม่ติดชะงักนั้นมีผลดีก็คือสามารถกด auto ค่อนข้างจะง่ายครับ กด auto ไปเลยคือมันโดนศัตรูตีมามันก็ไม่ชะงักเนาะมันก็ตีสวนกลับไปได้เลย โทชิโร่ขอให้ไปเก้าคะแนนครับเก้าคะแนนครับโทชิโร่คุงครับ แล้วก็ชิบะอิชินนะครับอิชินนั้นเป็นสายตี skill แบบตีใกล้ มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่แปดร้อยสิบห้าถือว่าเยอะนะ skill ผู้สังหารก็จะมีการโจมตี Hollow แรงขึ้น skill link ก็จะ ลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill passive ก็จะมีการกันพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีพวก Hollow ที่มีการหลบหลีกเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาบิก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีของ skill ให้กับหัวหน้าหน่วยที่เป็นสีฟ้าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ skill นี้เพิ่ม ยี่สิบ skill อันบนเพิ่มอีก ยี่สิบ อาอิชินนั้นจะเพิ่มพลังโจมตีของ skill ของตัวเองเพิ่มไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มระยะของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม hit ของ skill หนึ่งฮิตทำให้ติดไฟนานขึ้น สอง วินะครับ อิชินนั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับ คือ skill หนึ่งกับสองนั้นด้านหน้าสามทั้งหน้าจอ แต่หนึ่งกับสองที่บอกว่าด้านหน้านั้นมันเป็นด้านหน้าที่ค่อนข้างจะไกลมากๆ ไกลโคตรๆครับ ถ้าหากศัตรูนั้นยืนเรียงแถวกันประมาณ สองสาม wave skill เดียวสามารถจัดการได้หมดนะครับ คือมันไกลมากๆ แล้วก็กว้างด้วยนะ อิชินผมคิดว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับ และก็มี skill passive ที่สามารถเอาไปลงด่านหาโคเคียคุได้ด้วย ขอให้ไป เก้า คะแนนครับ เก้า คะแนนครับ ชิบะอิชินครับ แล้วก็เอ่อริวเคนครับริวเคนหรือพ่อของอูริวนะครับ ริวเคนนั้นเป็นสายตี skill แบบตีไกล มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ แปดร้อยสิบเอ็ด ก็ถือว่าเยอะนะ skill ผู้สังหารก็คือโจมตียมทูตแรงขึ้น skill link ก็คือ ลด cooldown ของ skill ลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งลิงก์ดีมากๆ ตั้ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็ skill อาร์ บี ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีของ skill และไม้ตายถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรงนะครับ แรงมากๆเลย ไม้ตายและก็ skill เนี่ยตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถโจมตีทะลุเกราะกัน damage จากการตีไกลได้ด้วย อันเนี้ยแจ่มมากๆครับ ริวเคนนั้นสามารถเอาไปลงด่านของพวกอาร์เควกกิลได้ครับ เควกกิลที่มันกัน damage จากการโจมตีระยะไกลริวเคนตีเข้านะครับ เพราะมี อาร์ บี ในการตีทะลุเกราะตีไกลหรือเกราะสีฟ้าได้ด้วย ค่อนข้างจะแจ่มและดีโคตรโคตร แล้วก็มีการเพิ่มระยะของ skill เพิ่มฮิตของ skill ได้ด้วย skill ของริวเคนนั้นส่วนมากจะเน้นด้านหน้าครับ แล้วก็ skill สามก็ทางหน้าจอเนาะ และก็กว้างโคตรๆ และก็ไกลมากๆด้วย เหมือนกับอาอิชิน ค่อนข้างจะไกลและกว้างมากๆ แต่ริวเคนนั้นผมคิดว่ามันดูดีกว่าอิชิน ตรงที่ว่ามีการโจมตีแบบทะลุเกราะสีฟ้าได้ด้วยนี่แหละ อันนี้ค่อนข้างจะดีมากๆ และหายากด้วยนะ ขอให้ไปสัก เก้าจุดห้า คะแนนครับ เก้าจุดห้า คะแนนครับ อ่า ริวเคน แล้วก็มาสกิครับ คุณแม่ของอิจิโกะ มาสกินั้นเป็นสายตีธรรมดาตัวเดียวในบรรดา เก้า ตัวนะครับ และก็ตีไกลด้วย มีพลังของการตีธรรมดาอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ถือว่าเยอะนะ skill พวกสังหารก็คือโจมตีไร้สังกัดแรงขึ้น skill link ก็คือเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill อาร์ บี นั้นก็จะมีการอ่ะ skill passive ก่อน skill passive นั้นจะมีการกันน้ำแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ บี นั้นจะมีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดา เพิ่มขึ้นไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะมากๆ ตีแรงโคตรๆครับ มาสกิแรงมากๆ แล้วก็จะมีการเพิ่มฮิตของการตีธรรมดา แล้วก็จะมีการเพิ่มเวลาของการ buff เพิ่มขึ้นไปด้วย มี super armor ไม่ติดชะงัก ตีทะลุกาดได้ด้วย ตีใต้ดินได้ด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ พี มากๆ ใต้ดินตีเข้า กาดตีเข้า และก็แถมไม่ติดชะงักให้ด้วย และตัวเองก็ตีไกล และก็ตีค่อนข้างจะโคตรแรง และก็ skill สองก็จะเป็นการ buff โจมตี และก็ buff เกราะด้วย โอ้โห โอ พี มากๆ buff ทั้งโจมตีและก็เกราะ ตัวเองก็ตีแรงอยู่แล้ว โอ้โห บอกเลยครับว่ามาสกินั้นเก่งโคตรโคตรยี่สิบเต็มสิบครับมาสกิ กาชาพันปีวันพรุ่งนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็เป็นกาชาพันปีที่ค่อนข้างจะน่าเปิดนะครับ เพราะมันมีพันปีตั้งเก้าตัวเนี่ย และก็ทั้งเก้าตัวนั้นก็ถือค่อนข้างจะแจ่มมากๆนะครับ ก็อาจจะมีแจ่มมากแจ่มน้อย แต่โดยรวม โดยรวมถือว่าแจ่มทุกตัวนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเรียกคลิปนี้สวัสดีครับ